โอ้ยแม่แม่ไม่กินกับน้ำแข็ง
ใช่ชงไหมชงไหม
ชงใหม่
ชงไหมเดี๋ยวชงไหมแม่กันเร็ว
ขอโทษค่ะแม่ แม่ไม่กินกับน้ำแข็ง
ย้อย
น้อย
ย้อยตาม
น้อยท
น้อยทำอะไร
จัดการอยู่จีนจัดการเลยค่ะ
ำอะไรอย่าบอกว่าหมดนะ
น้อยตามบอกแล้ว
ฉันไม่ส่งให้แม่ที่
เอาตาม
อะ ไม่ไหนที่
โอ๊ย
เอ๊ะตามอยู่เยอะ เอาตามอยู่เยอะอยู่เลย
ลองเลยอันนี้ไหม
ตามอยู่เยอะ
จะเป็นสงสัยนะแต่ว่าแต่ว่ามันมีตามนี้
เออตามที่เอาตามตามบ้าน
อะไรเนี่ย
ไม่แล้วแม่ไม่ได้แล้วตาการดีน้อง
เอ้า ตามอยู่
แม่ไม่ตันกิน
เออไม่จริงไหมเนาะ แล้วมีตัวติ้นยังไหม
แต่ว่านี่ใจมันขึ้นข้างบนว่าไอ้นี่ก็มันขึ้นว่ามันเกินแล้ว
ลองไหม
ลองไหม
ฟังหนูดีๆ
กลัวอะไรขึ้นอัน
ตะกร้าสามกล่องหมดภายในหนึ่งนาที
ใช่
เออ
ตะกร้าสี่กล่องมาไหมคะสี่กล่องได้ไหม
มันเที่ยวน้อง
ชงให้แม่
นะ
ทำไม่ถูกแล้วชงเม็ดเลียว
พี่ช่วยพี่ช่วยน้องหน่อย
อันนี้ อันนี้
เอ๊ะเย่
พี่แนนสต็อกเท่าไหร่โอเค
อันไหมอันนั้นอันนี้ราคานี้เลยนะ
เมส่งตะกร้าหมดไปในหนึ่งนาที
เฮ้ยเห็นรู้ดี
ตะกร้าสี่กล่องมา
ปลานั่นเนี่ยลงไหมอ่ะยะ นะน้องปลาน้องลงไหมยังหรอ
ไม่มีเรื่องว่าอยู่จริงว่าไม่มี
อะไรไม่มีอ่ะ
ข้าวไม่มีเดี๋ยวว่าแม่
ไม่มีข้าวเหรอคะ อุ๋งอุ๋งได้ไหม
ตะกร้าสี่กล่องได้อีกกี่บ้าน
สี่
สี่สิบ
แค่นายตีทิพย์
ตะกร้าสี่กล่องได้สี่สิบคน แล้วคนอยู่สี่พันฉันเซ็งกับตะกร้ามากเอาค่ะคุณแม่
โอเค
ตะกร้าสี่กล่องปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ
ใช่ค่ะ
เราจัดโปรสูงสุดอยู่ที่ สี่สี่สี่ วันนี้ในฐานะแม่เกดอยู่แล้วคนดูเยอะ
โอ้ย
ใช่คนมาเลยแม่นี่แม่
โอ้ย
ไม่ต้องสี่สี่สี่ได้แค่สี่สิบบ้าน ตะกร้ามาแล้วค่ะ ให้ไว
ไหนอ่ะ
ทุกคนก็เห็นว่ามันหายไปแบบพรึบแม่กำลังจะกิน
พอจริงอะ
จ้ะ ทุกคนตะกร้าสี่กล่องมาแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ไม่ต้องจ่าย สี่ร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องจ่าย สี่ร้อยสี่สิบสี่ ไม่ต้องจ่าย
เกี่ยวเล่นหรอกอย่าดังแม่
คือส้มมันเข้มข้นเหมือนเรากินส้มจริงๆอะ เนอะ
ปกติแมนแมนจะกินส้มสดตลอดเลยแม่ไม่เคยกินส้มแบบนี้
อืม
ครั้งแรกของแม่แต่ว่าก็ ข้อปากกับบันหนึ่งลังมีไหม
โอ้หนึ่งลังเลย
มี
หนึ่งลังเลย
มีให้แม่ได้
หนึ่งลัง
มีคนได้ซ้ำเจ็ดซี่เหลา
อุ้ย หัวไก่อ๋อหัวปะน้อย
ใครหมดอ่ะ
ปะน้อย
มันขึ้นหมดอีกแล้วเหรอ
ว้าย
ยัง พี่แดนยังได้อีกกี่คน ยังได้อีกยี่สิบคนที่กดยืนยันตอนนี้ฮะ ฮะ
อย่าบอกนะวะ
อย่านะ ฉันร้องไห้นะ คนหมาฉันอยากค่ายเลยนะ ฉันร้องไห้นะต๊อกต๊อก
ยู ว้าย ตกใจตกใจ
ฉันร้องไห้นะ ติ๊กตอกโปรสี่กล่องใครทันใครได้ แม่นี่คือยอดค่าย
อืม
นี่คือจำนวน
อืม
แม่เห็นไหมว่ามันหมดจริงมันเด้งรัวๆเลย
ตกใจ